ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานเจียวคาซอยผมออสพลีครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงสกู๊ปพิเศษนะครับครับตอนนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์อ่าพี่เขานะครับตอนนี้เห็นพี่เขากำลังอ่าเด็ดต้นรักอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสอบถาม พี่เขาสองคนดูนะครับว่า อาชีพนี้ทำแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวตามไปดูมองกันนะผมก็เดินมาเจอพี่สามนะครับซึ่งตอนนี้แกก็กำลังเด็ดดอกรักอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปถามดูครับ เออพี่สามครับพี่ พี่ทำอาชีพนี้มามากี่ปีแล้วครับพี่
สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วโอ้โหนี่เป็นเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับพี่
สี่ไร่ครึ่งครับ
สี่ไร่ครึ่งนี่พี่เช่าเขาหรือของพี่เองฮะ
ไปเช่าเขาครับมันไม่ใช่ที่ผมครับ
อ๋อพี่เช่าเขาปีนึงแพงไหมพี่
ไร่ละสองพันสองพันห้าครับ
อ๋อไร่ละสองพันห้า แล้วแล้วดอกรักนี่พี่เอาไปส่งเขาหรือว่าเขามารับเองครับพี่
อันนี้ผมก็คิดว่าเป็นของผมนั่นแหละผมส่งคนอื่นเขาไปขายเขาคนอื่นเขา
ไม่ไม่เขาเขาเขามารับมารับพี่ใช่ไหมหรือว่าพี่ไปส่งเขาที่ที่นู่นเลย
ครับไปส่งแค่ตรงนี้ครับ
อ๋อไปส่งเขาใกล้ๆกัน
บ้านเราอยู่ติดกับครับ
ไม่ไกล
ครับ
อ๋อแพงไหมพี่ส่งทิ้งลิตรละเท่าไหร่พี่เขา
อ๋อเวลามันแพงมันก็แพงเวลามันถูกก็ถูกช่วงนี้
อ๋อครับ
หยิบได้
ของของพี่นี่ส่งเป็นไงเป็นถุงหรือเป็นยังไงนะพี่
ได้เท่าไหร่แล้วก็ส่งเขาหมดแล้วก็เขาไปขายแล้วก็เขาก็เอาบ้าง
ไม่เป็นเป็นถุงเหรอพี่เขาชั่งเป็นโลหรือไงพี่
เป็นโลครับ
อ๋อโลแพงไหมพี่ตอนนี้ช่วงนี้
ตรงนี้ก็มันไม่ค่อยแพงมากโลละร้อยหนึ่ง
อ๋อตอนนี้มันก็ไม่ค่อยแพงนะพี่เนาะ
ครับเออหลักเริ่มเยอะแล้วครับ
อ๋อครับพี่ แล้วอาอาชีพนี้พออยู่ได้ไหมพี่
โอ้โอเคอยู่ครับ
อ๋อพออยู่ได้นะพี่เนาะแต่เหนื่อยหน่อยเนาะพี่เนาะ
เอาเหนื่อยครับ
พี่เรื่องอย่างงี้มากน้อยนาเวลาพี่ปลูกเนี่ย นานขนาดไหนถึงจะใช้ได้พี่ถึงจะออกดอกเงี้ย
โอ้ยใช้เวลาสักสามเดือน
สามเดือนอ๋อสามเดือนถึง
ครับ สามเดือนเริ่มเจ็บได้แหละ
ถึงจะเริ่มเก็บได้
อันนี้ปลูกเรือนเรือนหนึ่งเนี่ยแบบนึง
ครับอ๋อเดือนหนึ่งก็จะขึ้นขนาดนั้น
เออ ถ้าสองเดือนมันก็เริ่มพอมีหลอกนิดๆหน่อยๆสามเดือนก็เจ็บได้เต็มที่อะ
อ๋อครับพี่ อ๋อแต่ถ้าถ้าถ้าสามเดือนขึ้นไปนี่เก็บได้เลย
ครับผม
อ๋อก็เก็บค่อยๆเก็บไป
มันก็ มันก็ปลูกง่ายด้วย
อ๋อครับพี่
ไม่ไม่ต้องเอาอะไรเราก็ตัดกิ่งมัน
แล้วนี่พี่เก็บตั้งกี่โมงแล้วครับเนี่ยเวลาเก็บทิ้งพี่ใช้เวลานานเท่าไหนพี่
เก็บทั้งวันเลยครับ
อ๋อเก็บทั้งวันเลย
ครับ
เก็บทั้งวันเลยจนกว่าจะมืดเนี่ยพี่นะ
ครับผมแล้วหนึ่งก็จะไปแก่
อ๋อครับพี่ นี่ครับพี่สามก็เก็บกับแฟนเขานะครับสองคนช่วยกันเก็บนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับ แล้วก็ถึงเวลาก็จะ เอาไปส่งเขานะครับ
ง่ายมากๆเลย
อ๋อครับ
จริงๆทำง่ายจริงๆ ก็เดินกว่าสองเดินว่าชิด
ครับ
ปุ๋ยฉีดยาข้างบนอย่างเร็ว
อ๋อครับ
ข้างล่างไม่ต้องสนใจมันละปล่อยมัน
ครับก็ถึงเวลามันก็จะงอกเงยของมันเองแล้วยิ่งมีฝนตกด้วยมันก็ธรรมชาติเลยใช่ไหมพี่
ครับถ้าน้ำฝนจริงๆเราก็ต้องช่วยมันหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ของเรา
ครับ
หลักมันก็แพงด้วยไงจากน้ำฝน
อ๋อครับ
บางทีขึ้นสิบโลก็ยังเกือบผ่านนะพี่
ครับ
ก็เราต้องเลี้ยงปุ๋ยเลี้ยงยามันเยอะหน่อยครับ
พี่ละไร่หนึ่งเนี่ยได้เยอะไหมได้ประมาณกี่โลพี่ตอนหนึ่งไร่เนี่ย
แล้วแต่ที่ถ้าหลักเยอะเนี่ยโห แค่นี้เราก็ทำไม่ไหวแล้วถ้าหลักเยอะ
ถ้ามุติว่าหนึ่งหนึ่งไร่เนี่ย ประมาณประมาณพี่คาดคาดเอาว่าประมาณสักกิโลประมาณนี้ใช่พี่
โอ้โห ถ้าถ้ามันเยอะโอ้ เยอะจริงๆ ถ้ามันไม่มีก็
ถึงไร่หนึ่งนี่ถึงร้อยโลไหมพี่
ถ้าช่วงมันเยอะๆมันมันจะถึงอยู่
อ๋อก็ได้ได้พอได้ร้อยโลนะพี่นะตอนหนึ่งไร่นะ ใช้ปุ๋ยประเภทไหนพี่หรือว่า มันไอ้นั่นเอง
ถ้ามันมันไม่ค่อยกินปุ๋ยครับพี่
อ๋อแล้วแล้วงี้พี่ของของพี่สามเนี่ยน้ำเนี่ยต้องลดกี่เวลาครับพี่
น้ำนี่ต้องน้ำฝนแล้วก็ต้องสูบออกหน้าแล้งเราก็ไม่ต้องสูบออก
อ๋อแล้วแล้วแล้วพี่ลดน้ำเนี่ยวันหนึ่งกี่ครั้งพี่
ไม่ลด
ไม่ลดเลยเหรอ
ไม่ลดครับ
ก็คือธรรมชาติเลยปล่อยธรรมชาติเลย
ปุ๋ยก็ไม่ใส่นะแรงอ่ะ
อ๋อปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่ก็คือปล่อยธรรมชาติให้มันในนั่นเองเลย
ครับ ครับผม
อ๋อครับพี่ พี่สามเขาบอกว่าสองวันเก็บได้ทีนึงนะครับ บางทีเดียดอย่างทุกตุ่มๆที่เห็นเห็นกันนี่นะครับก็ สองวันเก็บได้ทีหนึ่ง อย่างที่แบบกำลังตูมอยู่นะครับ
ไม่เห็นเลยนะ
ปกติเนี่ยพี่ถ้าเกิดผมสมมติว่าเราเราโดนเนี่ยไม่คันไหม ไม่คันนะ
ไม่คันครับไม่คัน
ไม่คันแต่
ที่สำคัญน่ะตายอย่างเร็ว
อ๋อคือยางมันอะไรพวกนี้เหรอพี่
ครับผม
อ๋อคือเมียพี่ถึงใส่แว่นด้วย
ใช่ทำทำไม่
อ๋อกันกันโดนยางมั่งอะไรมั่งอย่างนี้เนาะพี่นะ
เคยเคยลนมาแล้ว
ครับ มันกัดนะพี่นะ
โอ้
ยังไงก็ผมก็ขอขอบคุณพี่สามมากนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้นะครับ
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับพิเศษนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากนะครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ